สวัสดีทุกชีวิตครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผม Mr.morgan มานั่งอยู่ที่เมืองคาวบอย งานเกษตรแม่โจ้ เก้าสิบ ปี ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะครับเมืองคาวบอยนี่มีเบนจงเบนโจมีบรรยากาศของฟาง นะฮะมีน้องๆวงดนตรีนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมา คุยกับท่านหนึ่ง ที่ต้องบอกว่ามีส่วนมากๆกับการสร้างเมืองคาวบอยอย่างนี้นะครับซึ่งมาเจอกับเรานะครับคุณชาคริตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
คุณชาคริตชูทองก็คือหนึ่งในแอดมินฝากร้านเชิญหลังโดมแล้วก็แอดมินของแม่โจ้ของเราเพจแม่โจ้ของเราวันนี้ เรามาคุยกันหน่อยว่า เมืองคาวบอยเนี่ย ในมุมมองของคุณชาคริตเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นไหม
อ่าครับผม
ที่นี่งานเกษตรแม่โจ้เนี่ยเออ
<laughs> ครับผม จริงๆแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมเล่าให้พี่มอร์แกนฟังก่อนว่า
อ่า ครับ
อ่า คืออาจจะด้วยบรรยากาศหรืออะไร สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับครับ
งานทุกอย่างมันถูก มันไม่ได้ถูกจัด
อืม
แล้วทีนี้พอครบ เก้าสิบ ปีเนี่ย
ครับ
มันก็ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่
ครับ
นะฮะ เราเองเราก็คิดว่า เราอยากสร้างอะไรที่ ให้พี่น้องแม่โจ้
ครับ
มามีส่วนร่วม
ครับ
คาวบอย เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของลูกแม่โจ้
ครับ
แล้วก็ผมว่าถ้าเราไปฟัง ท่านอาจารย์เทพเล่าว่าคาวบอยเนี่ยมันค่อนข้างเป็น
ครับ
international
ครับ
นะฮะ พูดถึงคาวบอยเนี่ยไม่ว่าเราจะไปพูดที่ไหน
อ่า
ที่ลาวที่อเมริกาอังกฤษ
ครับ
อ่า คือทุกคนเข้าใจความหมายของคาวบอยมันค่อนค่อนข้างเป็นสากล
คือ รู้ได้ทันที
ครับผม
ว่าเป็นแบบเนี้ย
อ่า แล้วก็มันก็เป็นอัตลักษณ์หนึ่งของลูกแม่โจ้
ครับครับ
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ
ครับ
เมืองคาวบอยเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากผมจากพี่นุ หรือจากทีวีภูเก็ต
ครับ
นะฮะ ลำพังพวกเราอ่ะ ผมเขียนบทความลงในฝากร้านเชิญหลังโดมว่า
ครับ
ลำพังพวกเราเนี่ยมันไม่สามารถทำไอ้สิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างข้างหลังนี้ได้นะฮะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องแม่โจ้
อืม ครับ
เราทำงานนี้เนี่ยคือคือเราเนี่ยทำหน้าที่ เขาเรียกว่าทำงานแทนพี่น้องซึ่งซึ่งอยู่กระจัดกระจายกันทั่วประเทศ
อ่า ครับ อ่า ครับครับ
นะฮะมันจะเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของ
อืม
ของคนที่มีความถนัดที่แตกต่างกัน
ครับ
เรามารวมกันเฉพาะกิจ
อืม
เพื่อทำงานเนี้ย
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือเหมือนที่บอกอะ ตอนแรกผมก็ปรึกษาพี่นุปรึกษาทางพี่มอร์แกนว่า
ครับ
เราอยากเห็นสิ่งที่เราได้เห็นในวันนี้นะฮะ
อืม
ผมว่าพี่น้องเราพรุ่งนี้มะรืนที่จะมางานเลี้ยงใหญ่เนี่ย
ครับ
เห็นแล้วก็คงจะชื่นใจนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเนี่ยผมอ่ะ คือเหมือนที่บอกว่างานเนี้ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย
อืม ครับ
ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องเรา
ครับ
โดยการซื้อแก้วบริจาคเงิน นะฮะ ได้รับความอ่าสิ่งของแล้วก็
สิ่งของก็มี
อ่าผมผมขออนุญาตไล่เลย
เออฮะ
นะฮะ คนแรกที่เราต้องขอบคุณก็คือ
ครับ
มหาวิทยาลัย
ครับ
นะฮะ
คือเออ
ท่านอธิการบดี
นี่นี่คือมหาวิทยาลัยทุ่มเทมากกับกับเมืองคาวบอยเนี่ย
ใช่ครับ คือคือถ้าพี่ๆมาเห็นเนี่ยผมบอกว่ามันมันยิ่งใหญ่มาก
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็มันสวยงามไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
นะฮะ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ถ้ามาเนี่ยผมผมแนะนำเลยนะฮะ
ครับ
มาเช็คอินที่นี่มาถ่ายรูปที่นี่บรรยากาศดีมากตอนนี้อากาศเริ่มเย็นละ
ครับ อ่าอ่าฮะ
นะฮะ
มหาวิทยาลัยให้ที่เรา
ใช่ครับ คือ ตรงนี้เป็นทำเลที่ดีที่สุด ก็ว่าได้
ครับ
นะฮะซึ่งซึ่งเหมือนที่พี่นุบอกนะฮะ
ครับ
ถ้ามหาลัย ไม่คิดที่จะให้ศิษย์เก่ามาร่วมเนี่ย
ครับ
ก็จัดสรรตรงนี้ขายบูธ ก็น่าจะขายหมดไม่มีปัญหา
ผมย้อนไปหน่อย
ครับ
คุณชาคริตได้ที่นี้มาเนี่ยต้องไปจ่ายตังค์ไหม
อ่าเราเราเราไม่ต้องจ่ายเงินเลยฮะ
<laughs>
แต่ว่าปัญหาคือหลังจากที่ได้ที่มาแล้วเนี่ย มันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของ organizer ที่เราต้องต้องมาจัดการ
จัดงาน ครับ
ทีนี้ผมกับทีมเนี่ยเหมือนที่บอกนะ
ครับ
หลังโดมทีวีภูเก็ต คาวบอยน้ำปู ชาวนาน้อยอาจารย์วิรัต
ครับ
เรามีความถนัดที่แตกต่างกัน
ครับ
เรามารวมกันเฉพาะกิจ
ครับ
เป็นอเวนเจอร์แม่โจ้
<laughs> ทีมอเวนเจอร์นะ
นะฮะ แล้วก็เราก็เริ่มพูดคุยกันว่า อ่ะได้ที่ละ จริงๆเราก็ดีใจมากตอนได้ที่
ตอนนั้นเดี๋ยวนะผมจำได้ว่าเอ่อ ผมก็ได้ไปเจอทั้งท่านรอง
ใช่ใช่ท่านอาจารย์ภาวินครับ
ท่านรองภาวิน แล้วก็ท่านผู้ช่วย
ครับครับ
อนิโรธ
อ่าอ่าผู้ช่วยนิโรธครับ
นะครับ แล้วก็ทีมงานของมหาวิทยาลัยอีกหลายๆท่านที่เราเจอกันอาทิท่านอธิการบดี
ครับครับ ครับ
แต่สิ่งที่ที่คุณชาคริตบอกเมื่อกี้ต้องขอบคุณมหาลัยขอบคุณท่านอธิการขอบคุณท่านผู้ช่วยขอบคุณท่านรองผู้เกี่ยวข้องเนี่ย
อ่า ผู้เกี่ยวข้องที่เราไม่อาจเอ่ยถึงหมดทุกท่านนะ
คือย้อนกลับไปนึงนิดนึงว่าที่แห่งนี้มันคือแลนด์มาร์ค
ถูกต้องครับ
ถ้าเกิดว่า มหาวิทยาลัยไม่ให้ความสำคัญกับศิษย์เก่านะครับเราจะไม่ได้ที่นี้มาเลย
ครับ ใช่
คุณชาคริต
อันนี้
ไม่ได้ไปซื้อที่มานะ
ไม่ไม่ไม่ <laughs> ผมถึงบอกว่าคือคืออย่างหนึ่งเลยที่เราเห็นก็คือเราเห็นว่า
<laughs>
มหาลัยให้ความสำคัญกับศิษย์เก่า
ครับ
อ่าแล้วก็ให้ให้ให้เรามามีส่วนร่วมในตรงนี้
ครับ
หลังจากที่มหาลัยให้ที่มาแล้ว
ครับ
ทีนี้ก็ก็มันเป็นงานของทางพวกเราละ
ครับ
พวกเราก็เริ่มพูดคุยกันนะผม อ่ากับทีมหลังโดมนะฮะมีผมแอดมินเอกแล้วก็ทีมหลังบ้านสาวๆแอดมินก็ก็มาคิดกันว่า
ครับ คือหลังบ้านนี่เราก็ไม่ค่อยจะได้เจอหน้าเลยนะ นะมีน้องยุ้ย
<laughs> ใช่ใช่ อ่าน้องทิพย์
น้องทิพย์น้องเก๋นะฮะ
อ่าน้องเก๋ ครับผมพี่เก๋ด้วย
เอ่อ <laughs> คือไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เห็นหน้าแต่ว่าคือผู้มีอำนาจสูง
<laughs> ใช่ใช่ ครับครับ อ่าคือทุกคน
ใช่ไหม
ทุกคนทำงานหนักมากเพราะว่า
<laughs> ใช่ครับ
เรามีเดิมพันที่สูงมากพี่อันนี้ถ้าพูดเรื่องนี้นะผมขออนุญาต
ครับ ครับ
อ่าย้อนนิดหนึ่งว่า อ่าปกติเราทำหลังโดมเนี่ย
ครับ
เราก็ทำคอนเทนต์ทำอะไรเราหาเงินได้ไม่ได้อะไรเนี่ย
ครับ
ไม่เป็นไร แต่คราวนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ที่มาแล้วเนี่ยมันเป็นโจทย์ใหญ่มากเลย
อืม
เพราะมันมีค่าใช้จ่ายรวมๆเกือบ สามแสน บาท
ครับ
ที่รอเราอยู่ เพราะว่าเราอยากจะให้ พี่น้องเนี่ย ได้เห็นภาพของเมืองคาวบอยที่ที่
ครับ
ที่ยิ่งใหญ่อะ
อืม
แล้วก็ที่ เราอยากให้พี่น้องมาแล้วก็ไม่ผิดหวัง
ครับ ตอนนั้นจินตนาการไว้ยังไง
ก็คือเราก็ไปเห็นภาพที่เขาใหญ่
อ่า
นะฮะมีเมืองคาวบอยถ่ายรูปสวยๆมีม้ามีอะไรทุกอย่าง
อืม
เราก็คิดว่า ทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยเราอยากจะยกมาไว้ที่แม่โจ้อยากให้พี่น้องเราได้เห็นเหมือนกัน
อืม ครับครับ
นะฮะ ผมก็เลยเริ่ม เริ่ม พูดคุยกันคนแรกๆที่เราพูดคุยก็เหมือนที่บอกอะ แน่นอนพี่นุแกมีความชำนาญมี connection
อืม
กับคนเหล่านี้ organizer นะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่จักรลองฮอน
อ่า
นะฮะพี่ไก่สตาเลียนหรือบรรดาร้านค้าที่มาสนับสนุนพวกเราวันนี้
ครับ ครับครับ
นะฮะล้วนเป็น connection ของพี่นุ
ครับ
ผมพี่มอร์แกนนะไม่ได้ถนัดเรื่องนี้เราก็ทำเรื่องอื่น
ครับ ครับครับ
อ่าเราก็มาคุยกันว่าเฮ้ยเราอยากได้แบบแผนอะไรยังไง
ครับ
ทีนี้แรกเริ่มเดิมทีเนี่ย เราก็คิดกันหลายอย่างนะฮะ
ครับ
อ่าเราประชุมกันหนักมาก ประชุมกันช่วงแรกๆเนี่ย เราก็คิดว่าจะหาทุนมาจากไหน
คือประชุมมีเรื่องเดียวครับคือเรื่องหาเงิน
ครับ หาเงินเพราะว่าที่ได้แล้วนะฮะที่ได้แล้วแล้วเรามีเวลาจำกัดพี่มอร์แกน
ครับครับครับ
เรามีเวลาแค่สองเดือน
อ่า
นะฮะ เราก็คิดทุกยุทธศาสตร์ที่เราจะคิดได้
ครับ
ก็คือเริ่มตั้งแต่จะไปขอสปอนเซอร์
อืม
จะไปนู่นนี่นั่นปรากฏว่า อ่า ทุกคนก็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 มีเรื่องที่จะต้องจ่ายเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมกับพี่มอร์แกนก็เลย
<laughs>
ถอยมาคุยกันว่า
เออ
เราไปช่องนั้นไม่ได้
ครับ ขอเงินอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
อ่าเราไปช่องนั้นไม่ได้แล้วจริงๆเราไม่ถนัดด้วย <laughs> เราไม่ถนัดด้วย
<laughs> ใช่ เราก็รู้สึกอายๆเหมือนกันนะ
อ่าเราไม่ถนัด
พี่ครับขอตังค์ห้าพันหมื่นหนึ่ง
อ่าทีนี้
เราก็เกรงใจอ่ะ
เราก็คิดโปรเจกต์เล็กๆขึ้นมาเรื่องของ อ่าเราทำของที่ระลึกครั้งแรกเลยอันนี้ต้องให้เครดิตพี่มอร์แกนนะฮะ
ครับครับ
พี่มอร์แกนเอาแก้วสี่สิบปีภูมิทัศน์มาให้ผมดู
ครับ
แล้วบอกว่าเนี่ยภูมิทัศน์มีงานเก้าไอสี่ครบรอบสี่สิบปีนะมีหมวกมีแก้ว
ครับ ครับครับ
ผมก็ปิ๊งไอเดียเลย
อืม
พี่มอร์แกนพูดกับผมคำหนึ่งว่าถ้าคุณมีแก้วเนี่ย
อ่า
คุณเดินไปในงานเนี่ย คุณไม่ต้องเขาเรียก อ่าคุณจะดื่มได้โดยสบายใจไม่ต้องแบบหลบหลบซ่อนๆ
ไม่ต้องคึก
ผมก็เลยได้แรงบันดาลใจจากไอเดียนี้เพราะผมผมผมคิดว่าเฮ้ย
อ่า
อ่ะ เอาวะ ลองทำแก้วดู
อืม
สิ่งแรกที่คิดได้
ครับ
หลังจากที่ปรึกษาพี่มอร์แกนนะฮะผมก็ไปปรึกษาผู้ใหญ่
อืม
พี่โจ
ครับ
<laughs> พี่โจพานิช
อ่า
อันนี้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งเพราะว่าพี่โจเป็นคนตั้งชื่อแก้ว
อ่า
ตอนแรกเราก็ เรียกแก้วเยติมั่งแก้วเก็บความเย็นมั่งอะไรเงี้ย
อ่า อ่าแก้วสามัคคีมั้ง
อ่าแก้วสามัคคีหรืออะไรเงี้ยผมก็ปรึกษาพี่โจว่าพี่โจครับ ตอนนี้เรามีแก้ว เราจะทำแก้วนะฮะ เราทำแก้วขึ้นมาแล้วก็ อ่า สามใบ
อืม
สีเขียวสีขาวสีเหลืองใบละสามร้อยห้าสิบ
ครับ
ผมไปปรึกษาพี่โจว่าพี่โจผมจะขายสามใบพันดีไหม
ครับ
พี่โจเอ็ดผม
อ่า
บอกเฮ้ย
ว่า
มึงจะไปขาย สามใบพันได้ไง
อ่า
แก้วอันเนี้ยมันเป็นแก้วสปิริต
อ่า
เราไม่ได้ทำเชิงพาณิชย์
ครับ
อ่า เราทำ เพื่อเขาเรียกว่าส่วนรวม
อืม
เราทำเพื่อมหาลัย
ครับครับครับ
ก็ก็เลยได้ชื่อชื่อนี้มาโดยบังเอิญ
เป็นแก้วสปิริต
ครับแล้วพี่โจก็เป็นคนอุดหนุนแก้วชุดแรกของเรา
อืม อืม
รู้สึกจะห้าสิบใบมั้งฮะงานเลี้ยงรุ่นสี่เจ็ด
ครับครับ ครับ
นั้นเป็นแก้วล็อตแรกที่
เราส่งไป
ที่เราผลิตแล้วก็ส่งไปสลักชื่อคาวบอยสี่เจ็ด
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเราก็เรียกแก้วนี้ว่าแก้วสปิริต พี่มอร์แกนเองก็ช่วยเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องแก้วขยายผลจากหลังโดมไปสู่แม่โจ้ของเราจน อ่าเขาเรียกว่า เรา ตอนแรกเนี่ยผมผมไม่คิดว่าจะได้รับการตอบรับ มากมายขนาดนี้นะ
อ่าครับ
ยังคิดว่าเราอาจจะต้องไปหาเงินจากส่วนอื่นๆแต่พอทำไปทำไป
ครับ
พี่น้อง เข้าใจในสิ่งที่เราสื่อสารไป
อืม
เข้าใจในสิ่งที่เราสื่อสาร
ครับ
ผมทำเดือนแรกเนี่ยขายไปได้ หกเจ็ดร้อยใบ
เจ็ดร้อยนะ
ครับผม
ตอนนั้นเราคิดว่าโอ้โหทำไมเยอะจัง
หกเจ็ด น่า แล้วเราก็คิดว่ามันมันน่าจะจบแล้วนะ
เออเออ
เดี๋ยวต้องไปคิดโปรเจกต์อย่างอื่น แล้ว
ผมทำทำหนังสือไปขอเงินแล้วนะ
อ่า พี่หมอแกนก็บอกว่าเฮ้ยขนาดนี้ไม่พอทีนี้ด้วยความที่ว่า พี่น้องรู้จักแล้วนะฮะพี่น้องรู้จักแล้ว
เออเออเออ
แล้วเราก็ ทำคอนเทนต์ผมทำคอนเทนต์ในฝากร้านเชิญหลังโดมเช้าเที่ยงเย็น
เออ
ยิงสปอตทำโฆษณาทุกอย่าง
ครับ
จนจนจนมันติดหูแล้วก็ก็ได้ความรู้จากพี่มอร์แกนว่าเราต้องทำคอนเทนต์ทำให้คนเข้าใจจุดมุ่งหมายของเรา
อ่า ครับ
ส่วนหนึ่งได้ทีวีภูเก็ตแล้วเราก็ทำเพจขึ้นมาอีกเพจหนึ่งก็คือเพจแม่โจ้ของเราเพื่อส่งสารไปถึงคนข้างนอกด้วย
ครับ ครับ
บอกเขาว่าเราทำอะไรกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเมืองคาวบอยเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาจาก กลุ่มคน ประมาณ ห้าหก คนน่ะ
ครับครับ
มันเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องแม่โจ้ทุกคน
อืม
โดยเราอะรับอาสามาทำงานแทนพี่น้องประสานงานหรืออะไรพวกนี้นะฮะ
อืม ครับ ครับ
ซึ่ง ผมคิดว่างานนี้เป็นงานแรกที่ที่เราได้แสดงพลังให้เห็น
ครับ
ว่า เฮ้ยถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
การมีส่วนร่วมอ่ะ มันสำคัญที่สุด
ครับ
นะครับ
แสดงว่า คุณผู้ชมครับลูกแม่โจ้ทั้งหลายที่ฟังเราอยู่เนี่ยท่านทราบไปเลยว่างานนี้เนี่ย มันมาจาก การร่วมแรงร่วมใจสนับสนุนเพราะบางท่านเนี่ย
ใช่ครับ
เนื่องจากว่าเรามีโครงการว่ารายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยนะครับนอกจากสร้างเมืองคาวบอยแล้วเราจะไปมอบเป็นทุนการศึกษา
ครับ ให้น้อง
ให้กับน้องๆด้วยคราวนี้บางท่านบอกว่าตอนแรกพี่จะซื้อใบเดียวน้องแต่ว่าพี่เห็นโครงการนี้
ครับ ใช่ใช่
มอบทุนให้น้องด้วยพี่ขอซื้อสามใบอ่า
อ่าครับ
หลายๆท่านสนับสนุนเราเป็นสิบชุดก็มีชุดละสามใบเนี่ย
อืม ครับ
กลายเป็นเอ่อเหมือนกับว่าทุกคนไม่ได้พูดตรงๆนะไม่ต่อราคา
ครับ ถูกต้องนะ
เออไม่ยื้อไม่ยึกยักจะดีไหมเออจะสวยหรือเปล่าจะอะไรต่างๆไม่อ่ะ
เออ ครับ อ่า
ทุกคนบอกว่าโอนแล้วพร้อมโอนพร้อมโอนพร้อมโอน
อ่าอ่าจริงจริงๆแก้วเราก็คุณภาพดีระดับหนึ่งเราได้น้องคนหนึ่งที่มาช่วยเราก็คือน้องปุ้ย
ครับครับ ครับ
น้องปุ้ยเนี่ยก็เป็นรุ่นน้องแม่โจ้นี่แหละ
ครับ
อ่า ก่อนหน้าที่เราจะมาทำแก้วเนี่ย เราก็ประกาศหาในหลังโดม
ครับ
แล้วก็สัมภาษณ์กันมาจนได้น้องปุ้ย
ครับ
เราก็รบกวนน้องปุ้ยมาจนถึงวันนี้ แล้วข่าวดีนะฮะ
อ่า
เราขาย
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
พันสองร้อยกว่าใบแล้วฮะ
หนึ่งพันสองร้อยใบ ในใน
กว่ากว่า
ส่งกว่าด้วยนะ
กว่า
ซึ่งถ้าเราขายตามแผนของเราหมดน่าจะเป็นพันสามแล้วเนี่ย
พันสาม แต่เราเราเราเสร็จเสร็จกิจกรรมนี้เราเราก็พอเท่านี้ละ เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้ละ
อ่า
เราซื้อมาจนหมดแล้ว แก้วสีขาวสีเขียวสีเหลือง วันนี้เราเราซื้อมาจนหมดละ
แล้วเหมา ซื้อหมดแล้ว
ถ้าจะสั่งทำอีกก็เขาบอกอีกเป็นเดือนสองเดือนนะเราก็
อ๋อจบจบ
คงคิดว่าจบโครงการตรงนี้
อืม แล้วตอนนี้เมืองคาวบอยของเราเกิดขึ้นแล้วคุณชาคริต
เรียบร้อย
เรียบร้อยสมบูรณ์พิธีเปิดเราเปิดกันไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้รอพี่น้องเรามาในวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ครับผม ชื่นชม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยท่านมาชื่นชมได้เลยแล้วก็หลังจากนี้รายได้ของเราจะไปที่เหลือนะ
อืม ครับ อ่าจริง
ตอนนี้เรามีเหลือไหมเนี่ย
จริงๆเรากันทุนไว้ประมาณ อ่า หกทุน
ครับหกทุนทุนละห้าพันบาท
อ่า สามหมื่น
อ่าสามหมื่นบาท
อ่า แต่ แต่ว่าเราขายแก้วได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีพี่น้องบางคนที่เขาบริจาค
อืม เข้ามา
อ่า เข้ามาเพิ่ม
ครับ
นะฮะ ก็ผมว่าตอนนี้ถ้า ถ้า ถ้าตัดคัดแล้วเนี่ย
อืม
มันน่าจะได้ประมาณสิบทุน
สิบทุนประมาณห้าหมื่น
ทีนี้ผมผมผมเหลือแก้วอีกสักสองร้อยกว่าใบ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่า หมดแน่นอนนะฮะใครยังไม่มีนะฮะถ้าอยากสนับสนุนทุนการศึกษาน้องๆ
ครับ
ให้รีบนะฮะ
ครับ
ถ้าถ้าคิดว่าหมดหมดสองร้อยกว่าใบนี่ก็จะได้อีกสักสิบทุน
อืม
รวมกับผมมีประมูลของอยู่อีก สามสี่ อย่างจริงๆก็มีคนประมูลไปหมดแล้ว
ครับ อ่าอ่าอ่า
แต่วันเนี้ยไหนๆไอ้นี่ละก็จะบอกว่าเดี๋ยวขอขยับเรื่องประมูลของไปเป็น อ่ายี่สิบสามถึงเที่ยง
ครับ
เราจะปิดทุกอย่างแล้วก็ แก้วเรื่องทุนการศึกษาอะไรพวกนี้เราจะปิดให้จบภายในวันที่ยี่สิบสามแล้วเราเดี๋ยวจะมอบมอบเป็นทุนการศึกษาทั้งหมด
ครับ มอบไปทุนการศึกษา ดูไปดูมาแล้วเราอาจจะมีทุนให้น้องๆเกือบยี่สิบไหม
ยี่ ยี่สิบกว่า
ยี่สิบทุนทุนละห้าพันบาทนะคุณผู้ชมลองคิดดูนี่คือความสำเร็จหนึ่งไม่ใช่ของพวกเรา
ของทุกคนนะ
แต่แต่เป็นของการร่วมไม้ร่วม
ของพี่ๆทุกคน
เพราะว่าคุณชาคริตไม่ได้เอาเงินตัวเองออกนะ
ครับ
และผมก็ไม่ได้เอาเงินผมออกด้วยแต่เราอะมาเขาเรียกว่ามาเป็นตัวดำเนินการนะครับ
อ่า ครับครับ
แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเยอะแยะมากมายที่มาช่วยกันผมคงอ่านชื่อทั้งหมดไม่ได้เนาะเพราะมันมันต้องมีเวลาจำกัด
คือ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 เราทำงานเนี่ย
เออ
เหมือนที่ผมบอกว่า เราเรา เราทำเพียงลำพังทีมเราอะไม่ไม่ไม่สำเร็จนะฮะ
ครับ ครับครับ
ก็เหมือนที่พี่มอร์แกนพูด เรา เราทำงานร่วมกับมหาลัยกับศิษย์เก่า
ครับ ครับ
กับ ทุกทุกองคาพยพที่มันเกี่ยวข้องกับโครงการนี้นะเหมือนที่บอกว่าเราอาจจะขอบคุณไม่หมด
อืม ครับ
แต่ในโอกาสต่อไปที่ได้ทำงานร่วมกันเนี่ยนะ
ครับ
<laughs> เราเราก็คือหรือเรามีโอกาสเราก็จะบอกให้ทุกคนรู้
ครับ
เราคือผมเนี่ยซาบซึ้ง
ครับ
ผมไม่คิดว่าเฮ้ย ไอสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันมันจะ
อ่า
เห็นเห็นภาพแล้วมันยิ่งใหญ่อะฮะ
ครับ
แล้ววันเนี้ย สิ่งมันไม่ใช่เฉพาะพี่น้องแม่โจ้เท่านั้นที่ได้เห็น
ครับ
คนทั่วไป
ครับ
เขาได้เห็นพลังของเราว่าเฮ้ย
อืม
แล้วผมก็อยากจะฝากไปถึงน้องๆเนี่ยน้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ย
ครับ
อยากอยากจะให้ดูโครงการที่สร้างการมีส่วนร่วมอย่างเงี้ย
ครับ
บางครั้งเราไม่ต้องมีเงินเยอะๆนะฮะ
ครับ
ถ้าเราเข้าใจเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์เนี่ยนะฮะ แล้วเราช่วยกันเนี่ย
ครับ
พลังเล็กๆเล็กๆจากสามร้อยห้าสิบบาทอ่ะผมเขียนบทความลงในฝากร้านเชิญหลังโดมนะใครว่างไปอ่าน
ครับ ครับ
พลังของแก้วใบเล็กๆสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ย มันไปทำอะไรได้บ้าง
ครับ
เราหันหลังไปดูนะฮะมันยิ่งใหญ่จริงๆ ผมผมบอกว่าถ้าพี่น้องมาเนี่ย ต้องประทับใจ
ครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่ง เราเหลือเป็นทุนการศึกษาให้น้อง
ครับ
ผมว่ากว่ายี่สิบทุน
เกือบแสนน่ะ
แน่นอน
ใช่ไหมครับ
กว่ายี่สิบทุนแน่นอน
นี่นี่ ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ เอ่อนี่เป็นโครงการที่เริ่มจากศูนย์นะ
<laughs>
ศูนย์มหาลัยให้มาเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆร่วมกันมา เราประกอบกันมากลายเป็นเมืองคาวบอย เมืองคาวบอยเป็นแค่โมเดลครับ
ครับ
เป็นแค่โครงการฮะแต่เป้าหมายของเราอยากให้อัตลักษณ์ของลูกแม่โจ้เกิดขึ้นที่นี่
อ่า
The Home of Cowboy หลังจากนั้นไม่พอครับเงินที่ได้มาเหลือจากนั้น เราไปมอบเป็นทุนการศึกษาให้น้องของเรานะครับ แม่โจ้เนี่ย ทั้งหมดนะ เราไม่ได้หักให้คุณชาคริตเลยนะ ไม่หักค่าตัวใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่มีหักค่าน้ำมันรถ ไม่มีหักค่าเครื่องบิน ไม่มีหักค่ากิน ไม่มีหักอะไรเลยเอาง่ายๆคุณชาคริตออกตังค์เองนะไปเลี้ยงข้าวแกงผมก็ต้องจ่ายตังค์นะ
อ่า ครับ ครับ
ผมเองมาจะบินมาจะนั่งรถไฟมาจะขับมอเตอร์ไซค์เช่าบ้านหรือเช่าโรงแรมออกตังค์เองหมดครับเพื่อนๆผมก็เหมือนกัน
<laughs> อ่า ครับ
เงินทั้งหมดของโครงการนี้ เราหักค่าใช้จ่ายอย่างเช่น จ้างเขามาทำโน่นทำนี่นะฮะต้องต้องจ้างเนี่ย เราให้เลย ให้น้องๆหมดเลยครับ
ครับ
ให้ไปเป็นทุนการศึกษา ซึ่งเกือบจะยี่ยี่สิบทุน
ยี่สิบทุน
ยี่สิบทุน ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมอบกัน ในวันที่ยี่สิบสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปิดโครงการให้ทันไปในยี่สิบสามทั้งหมดซึ่งซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นไปตามแผน
ครับ ครับ
นะฮะ
ก็ให้คุณชาคริตฝาก ถึงพี่ๆน้องๆเราสักหน่อยครับ
ก็ผม ไม่มีอะไรจะพูดเยอะฮะนอกจาก บอกพี่น้องทุกคนว่าผมขอบคุณนะฮะ แล้วผมขอบคุณทีมงานทุกคนที่ ที่ร่วม กันทำงานอย่างหนักมาตลอดนะฮะทั้งที่ผมเอ่ยชื่อไม่ได้เอ่ยชื่อนะ เพราะว่าเราเราทำงานร่วมกับคนเยอะมาก แล้วผมฝากอีกอย่างหนึ่งนะฮะคำขอบคุณจากผมจากพี่มอร์แกนเนี่ย เราตอบแทนพี่น้องโดยการ คืนไปให้ในรูปของรูปโปรไฟล์ <laughs> งาน เก้าสิบ ปี ใครยังไม่ได้เนี่ย ให้เข้าไปโยนรูปไว้ในเพจแม่โจ้ของเรา
ครับ
แล้วผมฝากกดติดตามเพจแม่โจ้ของเราไว้ด้วยนะฮะ
ครับ
กดไลค์ กดติดตามไว้เพราะว่าอนาคตเนี่ย
ครับ
คือหลังโดมกับแม่โจ้ของเราเนี่ยก็จะทำงานควบคู่กันไป
ครับ
นะเพราะแม่โจ้ของเราเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการพาลูกแม่โจ้
ครับ
ออกไปสู่โลกภายนอก
ครับ
นะฮะ ซึ่งซึ่งผมผมคิดว่าเฮ้ยเราก็ภูมิใจในความเป็นแม่โจ้
ครับ
อะไรดีของแม่โจ้เราต้องเอาไปให้คนนอกได้รับรู้
ครับ
นะฮะ ก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกการมีส่วนร่วม
ครับ
นะทุกการสนับสนุน ถ้า พี่น้องไม่สนับสนุนก็ไม่มีงานวันนี้นะฮะไม่มีทุนการศึกษาให้น้อง
ครับ ครับ
นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับคุณผู้ชมครับต้องขอบคุณคุณชาคริตด้วยนะ
ครับผม
ที่ เหนื่อยยากมาพอสมควรเลย เราเจอปัญหามาเยอะแยะมากมาย แต่ก็มาจนถึงวันนี้ฮะคุณผู้ชมครับ ขอบคุณมากๆครับคุณชาคริตสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับเวลาหมดแล้ว เจอกันใหม่ในในอีกหลายๆตอนแถวๆนี้แหละ ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย